สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับตะเป๋าตรีนปานะคะก็ห่างหายกันจากหน้าเพจกันไประยะหนึ่งนะคะเนื่องจากปัญหาโควิด สิบเก้า นี่แหละค่ะที่ทำให้ทีมงานของเพจริงไซด์การเมืองของเราก็จะต้อง เคารพในมาตรการนะคะของรัฐบาลก็คือ Social Distancing นะคะก็ห่างหายเป็นเรื่องของการทอล์กพูดคุยกับนักวิชาการซึ่งเร็วๆนี้เหตุการณ์ต่างๆคลี่คลายเมื่อไหร่ก็คงจะได้กลับมา พูดคุยแล้วก็พบปะกันหน้าจอเป็นประจำเหมือนเดิมแต่ว่าหลังจากนี้ก็จะเจอกันทุกวันแบบนี้ละค่ะมาติดตามสถานการณ์ซึ่งวันนี้แน่นอนค่ะสัญญาณในเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิดสำหรับประเทศไทยนะคะสัญญาณดีขึ้นทุกวันค่ะวันนี้การ รับรายงานนะคะจากกระทรวงสาธารณสุขในเรื่องของผู้ที่ติดเชื้อนะคะของโควิดนั้นมาอยู่ที่เลขหนึ่งแล้วนะคะถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะสิบเก้าคนมาวันนี้ยิ่งดีขึ้นค่ะวันนี้นี่เหลือการพบผู้ป่วยรายใหม่เพียงแค่สิบห้ารายแล้วนะคะกลับบ้านไปแล้วสองร้อยสี่สิบสี่รายเสียชีวิตหนึ่งรายค่ะซึ่งถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีคือเรามาถึงเลขหนึ่งแล้วแต่ว่าในส่วนของสธนั้นยังไม่พอใจนะคะเขาบอกว่ารอให้สัญญาณเหลือเลขตัวเดียวไปจนถึงศูนย์ตรงนั้นล่ะค่ะที่คงจะต้องไปพูดคุยกันเรื่องของการปลดล็อกประเทศในมุมมองของสธนะคะแต่ว่าสัญญาณที่ไม่ค่อยดีสำหรับประเทศไทยในสถานการณ์วันนี้โดยเฉพาะเป็นสัญญาณในความรู้สึกของพี่น้องประชาชนก็คือสัญญาณของการใช้เงินของรัฐบาลเงินงบประมาณนะคะที่มีการประกาศกันมาก่อนหน้านี้ในการที่จะนำมาช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนนะคะซึ่งก็มีการพูดกันถึงเรื่องของเงินสามก้อนนะคะโดยเฉพาะก้อนที่มีคนติดใจมากที่สุดก็คือก้อนพรกเงินกู้ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านนี่แหละค่ะเดี๋ยวคงจะมาชี้แจงรายละเอียดกันแต่ว่าวันนี้ก้อนที่รันออกไปแล้วนะคะที่ไปถึงมือพี่น้องประชาชนไปแล้วประมาณสองล้านคนเนี่ย ห้าพัน บาทเนี่ยนะคะมาจากก้อนที่เรียกว่าเป็นเงินทุนสำรองจ่าย ห้าหมื่น ล้านซึ่งในในทุกๆปีรัฐบาลจะมีเงินสำรองจ่ายก้อนนี้อยู่นะคะซึ่งเงินก้อนนี้ล่ะค่ะคือเงินที่นำมาจ่ายในเดือนแรกที่ท่านนายกพลเอกประยุทธ์เองออกมาพูดเมื่อวันก่อนบอกว่าเหลือจ่ายแค่เดือนเดียวจนทำให้โอ้โหคนในสังคมไทยกันผ่านเข้าใจผิดกันไปใหญ่ว่าอ้าวไหนบอกจะจ่ายสามเดือนทำไมจ่ายเหลือแค่เดือนเดียวสรุปว่าที่ท่านนายกบอกว่าเหลือจ่ายเดือนเดียวก็คือเงินสำรองจ่ายที่มีอยู่ในมือวันนี้ ห้าหมื่น ล้านเนี่ยมีพอจ่ายแค่เดือนเดียวส่วนอีกสองเดือนจะมาอีกสองก้อนค่ะสองก้อนนั้นมาจากไหนมีการชี้แจงผ่านสื่อกันไปบ้างแล้วนะคะสองก้อนที่จะตามมาก็คือมาจากพรบที่เรียกว่าพรบโอนคืนงบประมาณ นะคะก้อนนั้นซึ่ง มีการออกมาแถลงของโฆษกรัฐบาลนะคะว่าคงจะต้องรอผ่านกระบวนการของสภาผู้แทนราษฎรที่จะ เปิดสภากันในเดือนหน้าคาดว่าเงินก้อนนี้จะได้ออกมา ถึงมือนะคะของคนที่มีอำนาจในการใช้เพื่อนำไปสู่พี่น้องประชาชนเนี่ยก็คือเดือนมิถุนายนแต่ว่าก้อนสำคัญมันก็คือก้อนที่ ชื่อว่าพรก.กู้เงิน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาทซึ่งในส่วนของก้อนนี้จะมีแบ่งออกเป็นสามฉบับนะคะ ออกเป็นพรก.กู้เงินสามฉบับฉบับแรกนะคะก็คือเงินจำนวนหนึ่งล้านล้านบาทที่เขาบอกว่าจะแบ่งตัดออกมา ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน ล้านเอามาแจก อันนี้เอามาแจกนะคะส่วนอีกก้อนหนึ่ง สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทก็จะตัดให้เป็นของกระทรวงสาธารณสุขนะคะซึ่งกระทรวงสาธารณสุขเองวันนี้ก็ มีแผนงานออกมาเรียบร้อยแล้วเห็นหน้าเห็นตาไปแล้วนะคะคุณอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขออกมาพูดถึงเรื่องของแผนในการที่จะใช้เงิน สี่จุดห้า หมื่นล้านเพื่อแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า นะคะบอกว่าจะใช้ในการที่จะเอ่อเรียกว่าฟื้นฟูเศรษฐกิจไปด้วยก็คือเน้นใช้ของไทยเลยท่านมีการโพสต์ข้อความลงในไลน์ส่วนตัวเลยนะคะเรื่องของเงินงบประมาณที่จะใช้ในวงเงิน สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทในเรื่องนี้บอกว่าจะพยายามจัดการให้เกิดประโยชน์สูงสุดก็เลยจะเน้นในเรื่องของหลักการพิจารณาที่จะ คำนึงถึงเรื่องของสภาพเศรษฐกิจที่เสียหายไปเน้นไปที่การที่จะไปช่วยสร้างงานสร้างโอกาสสร้างรายได้ใช้ของไทยใช้วัตถุดิบของไทยให้มากที่สุดเพราะว่าของสธ.ก็จะเป็นเรื่องของการที่จะไปจัดหาจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ไม่ว่าจะเป็นหน้ากากเรื่องของชุดป้องกันการติดเชื้อหรืออุปกรณ์เครื่องมือเวชภัณฑ์ต่างๆทางการแพทย์นั่นเองนะคะซึ่งก็คงจะติดตามกันต่อไปคงจะมีการชี้แจงกันต่อไปส่วนอีก อันหนึ่งนะคะที่ เป็นพรก.กู้เงินฉบับที่สองเป็นฉบับที่เป็นเงิน จะนำไปช่วยเหลือ ผู้ประกอบการธุรกิจ เอส เอ็ม อี หรือว่าธุรกิจขนาดกลางขนาดย่อมนั่นเองอันนั้นคือเงิน ห้าแสนล้านบาทนะคะซึ่งตรงนี้ล่ะค่ะที่หลายคนก็กำลังมองเหมือนกันนะคะว่าจะมีกระบวนการในใช้จ่ายอย่างไรส่วนพรก.อีกฉบับหนึ่งก็คือพรก.รักษาเสถียรภาพระบบการเงินอันนี้เม็ดเงิน สี่แสนล้านบาทอันนี้เอาไปอุ้ม ตัวที่เรียกว่ากองทุนตราสารหนี้หรือว่าหุ้นตราสารหนี้นั่นเองซึ่งอันนี้ถ้าเข้าเข้าใจกันง่ายๆก็คือเอกชนเนี่ย จะมีบริษัททุนของเอกชนนะคะเขาจะมีการนำ เรียกว่าขายกระดาษเปล่ากันนะเพื่อระดมทุนนะคะจากภาคส่วนต่างๆให้ให้คน ประชาชนหรือในภาคเอกชนเนี่ยเข้ามาซื้อหุ้นตราสารหนี้แล้วก็จะมีระยะเวลาของการที่จะนำเงินกลับมาคืนให้ในรูปของดอกเบี้ยต่างๆนี่แหละค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะมีปัญหาตรงที่พอช่วงเวลาที่ผ่านมาที่โควิดมีมีมีปัญหาเรื่องการแพร่ระบาดทำให้เรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็ระบบเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยมันมีมันมันล้มไปมันมีปัญหาทำให้กลุ่มกองทุนตราสารหนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะนำเงินมาคืนให้กับลูกค้าที่ซื้อหุ้นตราสารหนี้ได้เงินก้อนนี้ล่ะค่ะ สี่แสนล้านบาทที่ธนาคารแห่งประเทศไทยจะนำมาช่วยเหลือบริษัทกลุ่มทุนเอกชนเพื่อจะนำเงินก้อนนี้ไปคืนให้กับลูกค้าที่ซื้อทุนตราสารหนี้ ที่ครบวาระการจ่ายคืนหลังจากนั้นก็จะกลายเป็นว่าเอกชนจะกลายมาเป็นหนี้ของธนาคารแห่งประเทศไทยแทน เข้าใจนะคะเอกชนจะกลายมาเป็นหนี้ของธนาคารแห่งประเทศไทยแทนแต่ถ้าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยปัญหาเศรษฐกิจยังไม่ฟื้นฟูแล้วเอกชนไม่สามารถที่จะหาเงินมาคืนธนาคารแห่งประเทศไทยได้อันนี้คือปัญหาในอนาคตที่รออยู่นะคะธนาคารแห่งประเทศไทยจะทำอย่างไรหนีไม่พ้นกระทรวงการคลังที่จะต้องมาอุ้มธนาคารแห่งประเทศไทยซึ่งเรื่องนี้มีการท้วงติงออกมาจากหลายฝ่ายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือผู้ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านเศรษฐศาสตร์หรือเศรษฐกิจนะอย่างอาจารย์ดอกเตอร์โกร่งเองก็ออกมาท้วงติงเหมือนกันว่าเฮ้ยมันไม่เคยมีในอดีตมาก่อนนะคะที่ธนาคารแห่งประเทศไทยจะลงมาเล่นบทบาทนี้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มี hidden agenda หลายอย่างนะคะเพราะกลุ่มทุนในตลาดทุนตราสารหนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมี connection กับธนาคารแห่งประเทศไทยนี่แหละสุดท้ายแล้วเรื่องนี้มันไปเกี่ยวข้องกับประชาชนยังไงมันไปเกี่ยวข้องเพราะว่าเงินพรกกู้เงิน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาทเป็นเงินที่จะต้องเอ่อหมุนเวียนอยู่ในระบบของภาษีประชาชนนั่นเองเป็นเงินที่คลังจะต้องเก็บจากภาษีประชาชนเข้าไปเก็บไว้ในคลังแต่ทีนี้วันนี้สิ่งที่ถูกตั้งคำถามมานะคะไม่ว่าจะเป็นจากฝ่ายค้านหรือจากประชาชนที่สงสัยแต่เขาไม่สามารถจะไปถามใครได้ไม่รู้จะถามยังไงเนี่ยเขาแค่อยากรู้ว่าเงินก้อนนี้เนี่ยเอามาจากไหน และสุดท้ายเงินก้อนนี้มันจะมีกระบวนการในการใช้จ่ายออกไปอย่างไรและมันจะคืนกลับมาอย่างไรมันจะมีปัญหาข้างหน้าอย่างไรมีข้อกังวลอะไรบ้างนะคะเดี๋ยววันนี้ค่ะตาแป๋วจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับ นักการเมืองท่านหนึ่งนะเป็นคนการเมืองซึ่งวันก่อนเพิ่งมีข่าวออกไปสามท่านนะคะที่ไปยื่นคำถามเรื่องนี้กับกระทรวงการคลังนะคะก็คือคุณเทพไทยเสนพงศ์จากพรรคประชาธิปัตย์นะคะมีคุณสิริพงศ์นะคะ จากพรรคภูมิใจไทยแล้วก็ยังมีคุณภราดรปริศนานันทกุลจากพรรคภูมิใจไทยเช่นกันไปยื่นหนังสือตั้งคำถามถึงกระทรวงการคลังให้ออกมาอธิบายในเรื่องนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการทำหน้าที่ของตัวแทนของประชาชนในภาวะการที่เป็นเรื่องเงินเงินทองทองที่เกี่ยวข้องกับภาษีของประชาชนนั่นเองนะคะอันนี้เราจะต่อสายไปพูดคุยกันเลยค่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวแต่บอกจะต่อสายไปเลย เดี๋ยวไปถามท่านเลยนะคะว่าเรื่องนี้ท่านติดใจสงสัยในเรื่องอะไรบ้าง อ่าเดี๋ยวนะคะ
วิดีโอคอล
อ่าจะเป็นรูปแบบวิดีโอคอลอ่ะติดแล้วนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่ค่ะคุณผู้ชม นี่แหละค่ะเรื่องเงินเงินทองทองนะคะที่จะเกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชน
ต้องต้องกดวิดีโอ
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีค่ะ
กดไปที่รูป
ครับ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวจะเป๋าขออนุญาตเปิดกล้องนะคะ
ครับ
ค่ะสักครู่ค่ะคุณโต้งค่ะ อ่าเห็นภาพกันแล้วนะคะ อ่ะโอเค
สวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะขออนุญาตเรียกคุณโต้งนะคะ
ครับ
ค่ะคุณโต้งนะคะหรือว่าคุณสิริพงศ์ก็เป็นสสของพรรคภูมิใจไทยนั่นเองเมื่อวันก่อนเองเนี่ยเพิ่งจะไปยื่นหนังสือที่กระทรวงการคลังใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะก็เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องของพรกกู้เงินสามฉบับ
ครับ
มีคนถามเหมือนกันว่าเอาตกลงคุณสิริพงษ์นี่จริงๆวันนี้เป็นสังกัดพรรคภูมิใจไทยซึ่งร่วมร่วมในรัฐบาลด้วย วันนี้มาตั้งคำถามกันเองเลยตกลงคุณจะเป็นรัฐบาลหรือจะเป็นฝ่ายค้านคะ
อืม <laughs> ตอนนี้ก็พรรคภูมิใจไทยเนี่ยสังกัดพรรคร่วมรัฐบาล เราก็ยังเป็นพรรคร่วมรัฐบาลอยู่
ค่ะ
แต่
ค่ะ
แต่แต่แต่พวกผมก็ก็คุยกันว่าเรามีความคิดว่า หน้าที่ในการตั้งคำถามแทนประชาชนเนี่ย มันไม่ใช่หน้าที่ของเฉพาะ ฝ่ายค้าน หรือจะบอกว่าไม่ใช่หน้าที่ของสสรัฐบาลมันก็ไม่ใช่
ค่ะ
เพราะว่าหน้าที่ของเราเนี่ยตั้งแต่วันที่เราอาสาจะมาทำงานเป็นผู้แทนเนี่ย เรามีหน้าที่ที่จะต้อง ไปสอบถาม และเราก็มีหน้าที่ที่จะต้องคอยตรวจสอบช่วยเหลือกับประชาชนครับ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าในในบางบทบาทในฐานะของของรัฐบาลเนี่ยเรา เราจำเป็นที่จะต้องมีการเคารพมติพรรค แต่สิทธิ์ในการตั้งคำถาม หรือสิทธิ์ในการท้วงติง หรือสิทธิ์ในการที่จะแสดงความคิดเห็นแทนประชาชนเนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นสิทธิ์ของสสทุกคน
ค่ะ
ไม่ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นฝ่าย
อืม
รัฐบาลหรือฝ่ายค้าน
ค่ะ
และเราก็คิดว่า ถ้าเราอยากจะเห็นการเมืองใหม่ๆ สสรัฐบาลเนี่ยก็ต้องกล้าที่จะ ขึ้นมาพูดนะครับ ในสิ่งที่เราคิดว่าประชาชนได้ประโยชน์ด้วยครับ
ค่ะค่ะทีนี้มาเข้าเรื่องที่พรกกู้เงินสามฉบับเนี่ย คุณโต้งนะคุณโต้งสิริพงศ์ติดใจเรื่องอะไรคะติดใจทั้งสามฉบับเลยหรือเปล่า
คือทั้งสามฉบับเนี่ยก็ต้องเรียนตามตรงนะครับว่าเราก็ได้ดูตามประกาศของกระทรวงการคลังมาแล้วในเบื้องต้นนะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าเขาก็จะมีหลักการเพียงคร่าวๆ
อืม
แต่ไม่ได้มีรายละเอียดใด นะครับแต่ในในขณะเดียวกันเนี่ยพรกฉบับแรกเนี่ยก็คือเรื่องเงินเยียวยาที่จะไปจ่ายให้กับประชาชนทั่วไปเนี่ยนะครับคนละ ห้าพัน สามเดือนเนี่ย
ค่ะ
ตัวเนี้ยเราก็จะเห็นได้ว่ามีการวิพากษ์วิจารณ์กัน
อ่า
ในวงกว้างมากประชาชนมาถามเนี่ยแล้วเขาไม่ได้ถามเฉพาะสสฝ่ายค้านนะครับสสรัฐบาลไปเจอใครก็ถาม
ค่ะ
ทำไมฉันไม่ได้เงินบางคนเนี่ยเขาทำอาชีพอิสระอย่างเช่นว่าเป็นคนขับแท็กซี่ แต่ พอถึงฤดูทำนาเขาก็กลับมาทำนาสักประมาณเดือนหนึ่งสองเดือนเขาไปลงทะเบียนเป็นเกษตรกรพอกลับไปทำไปได้เป็นแท็กซี่เหมือนเดิมเขาก็บอกว่าแบบเนี้ยเขาก็ไม่ได้เพราะว่าทะเบียนของเขาเนี่ยไปขึ้นทะเบียนเป็นเกษตรกรแล้วอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งซึ่งผมดูว่าลักษณะของการแก้ปัญหาลักษณะนี้เนี่ยมันจะ มันจะไม่จบ มันจะไม่จบเพราะว่าจะต้องมีการอุทธรณ์ซ้ำแล้วซ้ำเล่ามีการเยียวยาซ้ำแล้วซ้ำเล่า
อืม
แล้วก็จะเลื่อนนานออกไปต้องยอมรับว่าตอนนี้
ค่ะ
ประชาชนเนี่ยมีความเดือดร้อนกันทุกคนฉะนั้นการแก้ปัญหาที่ช้าเกินไปของรัฐบาลเนี่ยมันก็จะไม่ใช่ ยารักษาโรคดีครับมันก็จะกลายเป็นการยิ่งซ้ำเติมสถานการณ์
ค่ะ
ให้ยิ่งเลวร้ายครับ
ค่ะ ทีนี้โดยเฉพาะที่ที่คุณโต้งศิริพงศ์กำลังสงสัยเรื่องนี้เนี่ย เอ่อ คือประเด็นไหนบ้างในเรื่องของพรก.กู้เงินทั้งสามฉบับที่มีข้อสงสัยมีเรื่องน่ากังวล
คือ คือคืออย่างประเด็นเมื่อสักครู่ที่ที่เรียนไปแล้วนะครับพรกฉบับแรกเนี่ยคือเขาพูดถึงเรื่องเงินเยียวยาเราก็ทำหนังสือถามนะครับทางกระทรวงการคลังโดยขอให้ทางกระทรวงการคลังเขาตอบว่าหลักเกณฑ์ของท่านเนี่ยจะจะทำอย่างไรและหลักเกณฑ์หนึ่งที่ตอนณวันที่ไปถามเนี่ยเขายังไม่พูดถึงก็คือการเยียวยาเกษตรกร
ค่ะ อ่า
ว่าเขาจะเยียวยาเกษตรกรในลักษณะใด นะครับซึ่งตัวนี้เรายังไม่เห็นกรอบนะครับทีเนี้ยไอในเงินกู้
อืม ค่ะ
หนึ่งล้านล้านแรกเนี่ยนะครับพรกฉบับแรกเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แบ่งออกเป็นเงินเยียวยาหกแสนแล้วก็เงินฟื้นฟูอีกสี่แสน
อ่าใช่ค่ะ ค่ะ
ลักษณะของการใช้เงินฟื้นฟูอีกสี่แสนล้านเนี่ยจะเอาไปใช้ฟื้นฟูลักษณะไหนซึ่งตัวนี้เราก็ไม่มีรายละเอียดเพราะว่า
อืม ค่ะ
กรอบที่ทางทางกระทรวงเขาพูดมาเนี่ยคือพูดกว้างมากว่าเอาลงไปกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก นะครับแล้วก็บอกว่าแต่เขาก็จะพิจารณาตามแนว เศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้า
อืม ค่ะ
ซึ่งเราคิดว่าเราอยากจะเห็นรายละเอียดที่มากกว่านั้นว่าเอาเงินลงไปแล้วจะทำอย่างไรและจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างไร
อืม
อันนี้คือในส่วนของพรกฉบับที่หนึ่ง
ค่ะ
ในส่วนของพรกฉบับที่สอง เราก็ถามเราก็ถามไปว่า พรกฉบับที่สองเนี่ยทำความเข้าใจกับท่านผู้ฟังก่อนนะครับว่า ฉบับที่สองเนี่ยเป็นการพูดถึงเรื่อง ซอฟท์โลน
อืม
ก็คือเงินกู้ ให้กับวิสาหกิจทั่วไปโดย
เอส เอ็มอีค่ะ
ธนาคารโดยรัฐบาลเนี่ยปล่อยกู้ปล่อยปล่อยให้กับธนาคารพาณิชย์ทั่วไปหรือยูนิตพิเศษหรือธนาคารของรัฐด้วยอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง
อืม
แล้วให้ธนาคารพาณิชย์เหล่านั้นเนี่ยมาปล่อยต่อให้กับผู้ประกอบการเนี่ยนะครับในอัตราดอกเบี้ย
ค่ะ
สองเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับก็คือตัวพรกฉบับนี้นะครับเราก็ติดใจว่าพรกฉบับนี้เนี่ยท่านได้กำหนดหลักเกณฑ์ที่มีความ ชัดเจน
อืม
กับธนาคารพาณิชย์ ทุกธนาคาร อย่างทั่วถึงหรือไม่
อืม
นะครับเพราะวันนี้
ค่ะ
เราลองคุยกับผู้ประกอบการผู้ประกอบการถ้าไปคุยกับธนาคารพาณิชย์ก็จะบอกว่า ไม่ทราบ
อืม
ว่าหลักเกณฑ์ในการปล่อยเนี่ยเป็นอย่างไร
คือยังไม่มีออกมาเลย
นะครับ ยังไม่มีกรอบออกมาแต่จริงๆเนี่ยในประกาศของกระทรวงการคลังเราก็ได้เห็นว่าเขาก็มีประกาศกรอบคร่าวๆว่า
ค่ะ
ให้ปล่อยให้กับ เอส เอ็ม อี ที่มีเงินกู้เนี่ยไม่เกินห้าร้อยล้าน
ค่ะ
นะครับหรืออ่ะอ่ะแล้วก็ปล่อยในอัตราวงเงินไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ทีเนี้ยปัญหาที่เราเคยเจอมาในในฐานะที่เราอยู่ในภาคธุรกิจมาก่อน
ค่ะ
เราก็จะเห็นว่าเวลาที่รัฐบาลเนี่ยปล่อยเงินกู้ลักษณะซอฟท์โลนแบบนี้ออกมาเนี่ย มันจะไม่ถึงผู้ประกอบการในปลายทางหรือโดยเฉพาะต่างจังหวัดหรือโดยเฉพาะรายย่อยเนี่ยจะไม่ถึงเลยเพราะถึงเวลา
อืม
เขาก็จะแบ่งกันว่าจะได้ธนาคารเท่าไหร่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 ถึงเวลาเวลาจะไปถึงผู้ประกอบการรายย่อยจริงๆเนี่ยก็ปรากฏว่าวงเงินเต็มแล้ว
อืม
หมดไปแล้วอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับอันนี้คือในอดีตที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะ
แต่คราวนี้เรากลับได้ยินเรากลับได้ยินที่เขาบอกว่าตอนนี้ธนาคารพาณิชย์บางธนาคารเนี่ย ไม่ ไม่ได้ไปคุยกับลูกค้าเก่าที่เขามีแต่เขาไปคุยกับลูกค้าใหม่ ที่ไม่เคยใช้บริการแบงค์เขาแล้วก็เอาซอฟท์โลนตัวเนี้ย ไปดึงเพื่อจะหาลูกค้าใหม่ให้กับธนาคารพาณิชย์
อ๋อ ไม่ได้ไปพยุงลูกค้าเก่าเลย แต่เอาโอกาสตรงนี้
ไม่ได้ไปพยุงลูกค้าเก่าแต่
ไปหาลูกค้าใหม่ให้ธนาคาร
คือไม่ใช่คือไม่ได้ทำตามเจตนารมณ์ที่จะเอาไปช่วยเหลือผู้ประกอบการซึ่งประสบปัญหา
อืม อ่าค่ะ ค่ะ
ตัวนี้เราก็ต้องไปถามว่าแล้วหลักเกณฑ์ของท่านเนี่ยจริงๆเนี่ยมันคืออะไร
อืม
เราก็เอาปัญหาเนี้ยไปสะท้อนให้ทางกระทรวงการคลังฟังนะครับส่วนพรกฉบับที่สามเนี่ยนะครับก็คือไอ้ตัวกองทุนพยุงพยุงหุ้นนะครับเมื่อสักครู่ทางรายการก็พูดไปแล้วว่ามันมีข้อกังวลนะครับของ
ค่ะ
ของหลายหน่วยงานของคนจำนวนมากของนักวิชาการของคนที่อยู่ในแวดวงการเงิน
ค่ะ
ว่าอยู่ดีๆธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยจะกลายไปเป็นผู้เล่นซะเอง
อืม
แทนที่จะเป็น regulator
ค่ะ
นะครับก็คือคนที่คอยกำกับนโยบายคอยตรวจสอบแต่วันนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยจะไปทำหน้าที่นี้ซะเองมันก็จำเป็นครับที่จะต้องมีมาตรการที่มันชัดเจน
ค่ะ
นะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเวลาที่เงินจำนวนสี่แสนล้านเนี่ยซึ่งต้องถือว่าเป็นเงินที่มากนะครับ
ค่ะ
เวลาเข้าออกแต่ละครั้งเนี่ยผมเชื่อว่ามันมี insider ที่มันสามารถ assume ได้ว่ามันจะต้องมี conflict of interest
อ่า
รัฐ
ค่ะ
รัฐจะมีมาตรการอย่างไร
อืม
ในการที่ในการที่จะดูแลกำกับเรื่องนี้ให้ประชาชนมั่นใจได้
ค่ะคือถ้าพูดกันตรงๆอ่ะนะในในในกลุ่มธุรกิจ อ่าหุ้นตราสารหนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของกลุ่มทุนใหญ่ๆใช่ไหมคะเอกชนตัวใหญ่ๆที่เขาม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 าทำธุรกิจหรือทำอ่ารูปแบบการเทรดเงินในรูปแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมี
ครับ ครับ
connection ใกล้ชิดกันกับธนาคารแห่งประเทศไทยทีนี้ข้อกังวลของท่านสสโต้งเองเนี่ยก็เลยกังวลว่าเอ๊ะเรื่องนี้สุดท้ายแล้วถ้ามันไม่ทำให้เคลียร์เนี่ยมันจะมี
ครับ
hidden agenda อะไรหรือเปล่าในเงินก้อนนี้ใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับและและมันและมันไม่ใช่เฉพาะผมที่กังวลแน่นอนมัน
อืมอืม
กังวลกันทุกคนเรา
ค่ะ
เราเราถึงอยากจะได้ฟังคำตอบที่เคลียร์ชัดๆนะครับแต่วันนั้นเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยกระทรวงการคลังก็ได้ตอบมาว่าในส่วนของตราสารหนี้เนี่ยนะครับเงินหมุนเวียนในตราสารหนี้เนี่ยนะครับมันมีอยู่ประมาณอาจจะสัก
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี
ค่ะ
ดังนั้นรัฐบาลเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องพยุงนะครับแต่นั่นคือเหตุผลของรัฐบาลนะครับเหตุผลเหตุผลในทางการเงินเราเข้าใจเหตุผลและผมก็เชื่อว่าสสไม่ว่าจะฝ่ายรัฐบาลไม่ว่าจะฝ่ายค้านนะครับหรือไม่ว่าจะประชาชนทั่วไปเนี่ยเราเข้าใจเหตุผลแต่สิ่งที่เราอยากเห็นคือเราอยากเห็นวิธีการเราอยากเห็นมาตรการเราอยากเห็นรายละเอียดมากกว่ามากกว่ากรอบกว้างๆเพราะเป็นเงินจำนวนมากพูดแค่กรอบกว้างๆเนี่ยไม่น่าจะเพียงพอครับ
อืม อืมอืม ค่ะ อืมอืมคือในส่วนของเอ่อพรกที่จะไปช่วยอุ้มธุรกิจ เอส เอ็ม อี เนี่ยในส่วนของเอ่อคุณสสโต้งเองคิดว่าจุดไหนที่รัฐบาลควรจะออกมาอธิบายชัดเจนที่สุดคะในจุดนี้
หลักเกณฑ์ว่าจะมีหลักเกณฑ์เนี่ยในการปล่อยซอฟท์โลนให้กับผู้ประกอบการเนี่ยอย่างไรนะครับและเขาจะต้องคิดไปไกลถึงขนาดที่ว่าจะมีมาตรการอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
ให้เงินจำนวนนี้นะครับให้เงินก้อนนี้กระจายถึงผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เนี่ยอย่างแท้จริง
ค่ะ
นะครับคือมันต้องแบ่งสัดส่วนชัดกว่านี้ว่าเงินส่วนเท่า
เงินส่วนเท่าไหร่จะปล่อยผู้ประกอบการใหม่
ค่ะ
นะครับซึ่งซึ่งผมเชื่อว่าเขาก็น่าจะมีการพูดคุยกันในเบื้องต้นแล้วแต่
อืม ค่ะ
อาจจะยังไม่มีการประกาศเป็นหลักเกณฑ์ออกมา
อืม ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็คือเท่าที่เท่าที่ไปติดตามดู โดยเฉพาะ
เสียงหายครับ
โดยเฉพาะในเรื่องคุณสมบัติของคนที่จะเข้ามามีสิทธิ์ในการรับเงินเยียวยานี้
เสียงเสียงหายไปแล้วไม่ได้ยินครับ
ได้ยินไหมคะ ได้ยินไหมคะ อ่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะ อ่า ดูเหมือนเสียงจะหายไปนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองต่อไปใหม่นะคะ
เสียงหายไปแล้วครับ
ค่ะ เดี๋ยวสักครู่ค่ะ เดี๋ยวลองต่อไปใหม่
ไปไปปิดไมค์ป่ะครับ
เดี๋ยวสักครู่นะคะ สักครู่ค่ะ สักครู่ค่ะ อ่า อยู่ๆเสียงก็หายไปนะคะ เดี๋ยวนะคะ เอ๊ะ ทำไมต่อไม่ได้ เดี๋ยวให้ทีมงานช่วยดูกันนิดนึง ตอนนี้ต่อสายเข้าไปไม่ได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวทีมงานมาต่อสายให้นิดนึงนะคะ เมื่อสักครู่แน่นอนค่ะ ท่านสสโต้งเองก็ได้อธิบายไปถึงข้อสงสัยนะคะ โดยเฉพาะ ก้อนเงินที่เป็นพรกในส่วนของฉบับที่สองที่ไปช่วยอุ้มธุรกิจ เอส เอ็ม อี ให้กับผู้ประกอบการธุรกิจรายขนาดกลางหรือว่าธุรกิจรายย่อยเนี่ย ก็คือโดยเฉพาะเมื่อสักครู่แต่แป๋วกำลังจะถามไปพอดีเลยว่า เพราะว่าเข้าไปดูแล้วเขาบอกว่ามันมีตะมันมีการตั้งเงื่อนไขคุณสมบัตินะคะของผู้ประกอบการธุรกิจรายย่อยที่จะได้เข้ามามีสิทธิ์ในการที่จะมารับการช่วยเหลือในเงินเยียวยาก้อนนี้เนี่ย ตั้งคุณสมบัติเอาไว้สูงเลย คือมาตรฐานสูงเลย
ดูแล้วเขาบอกว่ามันมีตะมันมีการตั้งเงื่อนไขคุณสมบัตินะคะของ
นะคะ ก็เลยว่าจะจะถามว่าทางคุณ
ผู้ประกอบการ ธุรกิจรายย่อยที่จะได้เข้ามา
คุณโต้งเนี่ยติดใจเรื่องนี้หรือเปล่า
ในการที่จะมารับการช่วยเหลือในเงินเยียวยาก้อนนี้เนี่ย
เดี๋ยวสักครู่นะคะ มันมีปัญหาทางเทคนิคนิดนึงนะคะ
ตั้งคุณสมบัติเอาไว้สูงเลย
เดี๋ยวสักครู่ค่ะ เดี๋ยวสักครู่ค่ะ คุณผู้ชมรอแป๊บหนึ่งนะคะ คือเสียงมันสะท้อนลำโพง เดี๋ยวให้ทีมงานปิดลำโพงก่อนนะคะ มันมีปัญหานิดนึงนะคะ ยังคุยกันไม่จบเลยนะคะ เมื่อสักครู่ตะเป๋าได้อธิบายไปถึงเรื่องของเ, เงินพรกสามฉบับนะคะที่ได้บอกไปนะคะ เป็นโดยเฉพาะเป็นพรกที่มาจากเงินกู้ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาทเนี่ยแหละนะคะ ซึ่งจะแบ่งเป็นสามก้อนด้วยกันนะคะ ก้อนแรกก็คือก้อนที่จะดึงออกมา หนึ่ง ล้านล้านบาทนะคะ เป็นก้อนที่จะ นำไปสู่เรื่องของการที่จะไปแจกให้กับพี่น้องประชาชนนี่แหละนะคะจำนวน ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะคะ ส่วนอีก สี่แสนล้านที่วางเอาไว้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นการเอาไว้พยุงฟื้นฟูเศรษฐกิจในกรณีที่จำเป็นนะคะในวันข้างหน้าที่อาจจะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะคะ แล้วก็ส่วน สี่ห หมื่นห้าพัน ล้านเนี่ยให้กับทางกระทรวงสาธารณสุขไปเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าคือเงินก้อนนี้เนี่ยเป็นเงินที่จะต้องไปรอผ่านจริงๆแล้วคือตามกระบวนการแล้วจะต้องไปผ่านกระบวนการของสภาแต่ว่าวันนี้เนี่ยสถานการณ์ของบ้านเมืองเองเนี่ยมันอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าสถานการณ์ฉุกเฉินเพราะฉะนั้นเงินก้อนนี้จะเป็นเงินที่จะถูกนำไปใช้ได้ก่อน นะคะจะมีการนำเงินก้อนนี้ไปใช้ได้ก่อนแล้วก็ไปถามสภาทีหลัง อาจจะเป็นลักษณะอย่างนั้นอาจจะงงๆนิดนึงนะคะในกระบวนการอ่ะตอนนี้ต่อสายไม่ได้เหรอคะ อ่ะโอเคถ้างั้นก็คงจะต้องค้างทางด้านคุณสิริพงษ์ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะคงจะต้องมาติดตามกันหลังจากนี้ทีนี้อ่ะเดี๋ยวมาทำความเข้าใจเรื่องเงินสามก้อนนะคะ เท้าความกันเงินสามก้อนที่จะนำมาในส่วนของการฟื้นฟูเยียวยาพี่น้องประชาชนเนี่ยก้อนแรกนะคะก็คือเงินที่จะมาจากเงินทุนสำรองจ่าย ห้าหมื่น ล้านบาทที่ท่านนายกพลเอกประยุทธ์นำไปจ่ายให้พี่น้องประชาชนแล้วในเดือนแรกนะคะส่วนอีกสองเดือนจะมาจากก้อนที่จะเป็นเงินกู้พรก.กู้เงิน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านที่จะตัดออกมาในส่วนของการที่จะมาจ่ายพี่น้องประชาชนเนี่ยนะคะก็คือก้อนของ หกแสนล้านบาทนี่แหละส่วนอีกก้อนหนึ่งที่จะนำมาสมทบทั้งหมดเนี่ยพอสมทบรวมกันแล้วเนี่ยกับเงินที่จะตัดคืนมาจากกระทรวงต่างๆภายใต้พรบปรับโอนงบประมาณคืนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก้อนนั้นมีการประมาณการว่าจะได้เงินกลับเข้าสู่คลังอีกประมาณ แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสนล้านบาทมารวมกับก้อน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านก็จะอยู่ที่ประมาณ สอง ล้านล้านพอดีเพียงแต่ว่าเงินก้อนนี้ก็ต้องรอในกระบวนการเหมือนกันนะคะกระบวนการที่จะต้องไปผ่านสภาคือเป็นรูปแบบของพรบเนี่ยจะต้องรอกระบวนการก็นู่นละค่ะโฆษกประกาศไปแล้วว่าน่าจะได้เงินเดือนมิถุนายนแต่ทีนี้มันมีคำถามกลับมาในเรื่องของเงินงบประมาณที่จะมาจากพรบการปรับโอนงบประมาณคืนเนี่ย เขาบอกว่าถ้าถ้าท่านนายกบอกว่าตัดคืนจากทุกกระทรวง สิบเปอร์เซ็นต์ งบประมาณที่ผ่านสภาไปแล้วคือจำนวน สามจุดสอง ล้านล้านบาทถ้า สิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่ใช่ หนึ่งแสนล้านนะคะ ถ้า สิบเปอร์เซ็นต์ มันคือ สามแสนสองหมื่น ล้านมีคนมาท้วงตรงนี้เหมือนกันแต่ก็มีคำอธิบายนะคะจากฟากฝั่งรัฐบาลเหมือนกันว่ามันไม่ได้หมายถึงจะต้องจะคิดในเม็ดเงินทั้งหมดที่แต่ละกระทรวงจะได้ไปมันจะต้องเป็นเงินจากส่วนหนึ่งเงินจากส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ นี้จะคิดจากเงินก้อนทั้งหมดไปได้แต่เรื่องนี้ มันมันยังมีคนยันอยู่นะคะเขายังไม่ได้เชื่อจากคำอธิบายเพราะเรื่องนี้เนี่ยถ้ามาพูดกันที่บอกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของแต่ละกระทรวงแล้วเนี่ยตัวเลขเนี่ยมันควรจะเป็น สามแสนสองหมื่น ล้านซึ่งจริงๆทำได้ ทีนี้ถ้าทำได้ทำไมจะเอาออกมาแค่แสนล้านทำไมไม่เอาออกมา สามแสนสองหมื่น ล้านเลยเอามาช่วยพี่น้องประชาชนซึ่งน่าจะเพียงพออ่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คงจะต้องฝากติดตามและดูกันต่อไปนะคะนี่ก็เป็นการทำหน้าที่นะคะของ ผู้แทนประชาชนนะคะสสโต้งหรือสสสิริพงษ์นะคะก็เขาบอกว่าวันนี้ไม่มีคำว่าฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลแต่วันนี้หน้าที่ของคนเป็นสสที่เป็นตัวแทนของประชาชนก็คือการออกมาปกป้อง เงินที่เป็นเงินอนาคตของประชาชน เพราะเงินเหล่านี้สุดท้ายแล้วถ้ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาในอนาคตนะคะ มันคือเงินที่จะต้อง ใช้ภาษีของประชาชนนี่แหละถ้าหากว่ามันกู้ได้นะคะคือวันนี้ตัวเลข หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านเนี่ยเป็นเงินที่เขาบอกว่าเขาจะกู้ แต่มันยังไม่มีตัวเลขออกมา มันต้องรอให้กระบวนการกู้เสร็จก่อน แต่ว่าเขากู้แน่นอน เขากู้แน่นอน นี่คือหนี้ที่จะเกิดขึ้นแน่นอน แต่การบริหารหนี้เหล่านี้และประชาชน รัฐบาลจะบริหารหนี้ก้อนนี้อย่างไร จะนำเงินจากไหนให้กลับคืนสู่ระบบได้ โดยไม่ให้เกิดผลกระทบกับภาษีของพี่น้องประชาชน นี่เป็นเรื่องที่เราทุกคนจะต้องติดตามกันอย่างเท่าทันนะคะอ่ะส่วนเรื่องของสถานการณ์โควิด เรื่องของการที่จะปลดล็อกนะคะ พรุ่งนี้มาพูดคุยกันต่อ วันนี้ตาเป่าตีนปางลาไปก่อน สวัสดีค่ะ